กันซะเอา
เฮ้ยเฮ้ยพี่น้องชิด
อู้ฉีดเอา
โอ้ Amazing อีกแล้ว เห็นบอมานี่ผู้ใดมานี่
อืม
กินน้องกับน้องวันใหม่นี่ยอด Amazing เจ้าต้องกินให้ทันเด้อเพราะว่าน้องวันใหม่เป็นสายกินอีหลี
สวัสดีครับพบกับ
สวัสดีค่ะ ฮักเด้ออีสานบ้านเฮา
นะครับมื้อนี้เป็นเมนูตามใจน้องวันใหม่หนึ่งมื้อนะครับน้องวันใหม่อยากกินหยังนะ
หนึ่งวั น วันไกอยากกินพิซซ่าฮาวาเอียนแบบว่ามันมาใหม่ล่าสุด
อืมก็เลย
เลย
อืมก็เลยจัดให้ครับจัดให้น้องวันใหม่ตามคำขอครับตามใจน้องวันใหม่มื้อหนึ่งครับผม
อันนี้เป็นกุ้งกุ้งเกาหลี
อืม อ่า
กุ้ง
มีหยังแน่น้องวันใหม่นี่อันนี้คือหยังนี่
พ่อ พ่อ
<laughs> เอาอันนี้นานาหยังนะนี่
หนาฮาวาเอียนชีส
เออเอามา
ยืดอันนี้อันนี้ข้าผู้ใดกินเนี่ยพ่นไฟ
เขาเรียกว่าหยังไง เมนูแคมแคมหยังก็เออกุ้งแคมไฟ
แขมไฟเด้อพี่น้องเท่ากับต้องเฮ็ดหน้าตาแบบนี้
กุ้งแคมไฟพี่น้องเนี่ย อืม
แบบนี้เด้อจ้ะ
โอ้วันใหม่ดีใจตามอ่าผิดปกติอ่าเพราะว่าเพิ่นเพิ่นมัก แต่อันสุเทื่อไม่ได้กินแบบเป็นเมนูที่แบบเผ็ดจัดจ้านนะครับเพิ่นก็เลยอ่ะจัดตามคำขอเอามาลูกมา
ใช่แล้ว
นี่ครับผม
เข้ามากินกันเลยเดี๋ยวก่อนก่อนสิไปกินเฮาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe เด้อถ้ากดแล้วไปกินกันเล
อ่ามามามาครับแซ่บๆกันครับพี่น้อง
ย น้องอันดาจะกินกุ้งกุ้ง
นะ
กุ้ง กุ้งกราส
อ่าเป็นกุ้งกรอบบ่เอาจัดเบิ้ง โอ้กินโชว์แนวใกล้ๆใกล้ๆเพิ่นเนี่ยเพิ่นเด้
อืม
อืมเป็นรสชาติแบบใดหวานบ่
อืม มันจริงอ่ะ
อืม เอามามาครับมาพี่น้องสุขุสุขคนเอามา มาผู้อยู่เบื้องหลังเฮาก็เอาจัดเลย แนวไหนกินแนวใดนี่ ขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อ
พออยากใส่มันคือกันเด้อ
ลองเบิ่งกันนะแนวนี้ อืม อืม เขาทางของเขาครับเขาทาอยู่ อืม อืม อ๋อมันกุ้งเอาเอาจิ้ม มันมันไหมอันนี้เป็นมันกุ้งมัน ต้องจิ้มเนี่ย
บ่มักมัดนัก มัดนักบ่เอา
อืม <laughs>
น้องไม่ขออนุญาตเคลียร์หมักนักออกเด้อพี่น้อง
บ่กินบ่
อืมบ่มักหมักนัดเด้อเป็นคนที่แบบว่า
เอา จัดเลยพี่น้องเนาะเอามื้อนี้กินแบบฝรั่งเลย
กินแบบ
ตามใจน้องวันใหม่ครับผม
โอ้ย
อืม
ขอกุ้งเน้นๆเลย
อืม
มากันเลยจ้ะพี่น้องเอาหมักนัดออก
ขอบกุ้ง
พ่อโดนขอโทษเด้อที่อันนี้เถอะ
อืม อู้ยตอนกุ้งเน้นๆแม่นแม่นแม่นกุ้งเน้นๆเลย
อืมจ้ะ ฮะ
อืม
เขาบอกว่าขอบนี่คิดหยุดอ่ะ
อืม
กินเรือเลยค่ะ อืม อืม
ไปไหน พอใจบ่มื้อนี้
พอใจมากๆ
พอใจที่เนาะ มาเจอแต่อาหารรสเผ็ด <laughs> ตามใจหนึ่งมื้อ พ่อต้นตามใจหนูหนึ่งมื้อ โอเคเนาะ
โอเค
<laughs> อืม
อืมแต่รสชาติละ Amazing มากมาก
<laughs>
อืม
อืม
ขีดประโยชน์เลยอ่ะพี่น้อง
มันกุ้ง น้ำจิ้มมัน
อืม นับไปใช่ อืม
อืม อืม ขีดอยู่ข้างในค่ะพี่ฟันขีดอยู่ข้างใน
อืม อืม ขอทาย
จิ้มกินกับมันกุ้งจะอร่อยเข้ากันมาก จิ้มเลย
อืม
อืม หอม
กุ้งกุ้งกุ้งจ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 ุ้ง
เอาจิ้มบ้าง
เอา
อืม
มันกุ้งนั่นเนี่ยหอมนะ
เอาจิ้มเบิ้งเพียง อันนี้มันกุ้งบ่ มันกุ้งนะครับ อืมมันหอม อืม อืม อืมมึงเอาจิ้มเลย
ไม่เอา
อืม อืม
เอาไป
อืม
ปูอัด
อร่อย
อร่อยแบบว่า Amazing มากๆ
อืม Amazing ตลอด
อร่อยจริงๆอันเนี้ย
เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยว มาเจอกับกุ้งกรอบน้องวันใหม่ Amazing กับกุ้งกรอบแม่ง
อืม
อามากัดกันเลย
อืม
อืม
เมนูนี่ถูกใจเพิ่นหลายอยู่ดอกครับ
อืม อืม
อืม
เยี่ยมแห้งต้องยกโป้
มา เนาะสุดยอด
อืม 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 อืมละมุนใจ
อืม
แซ่บเยี่ยมไปเลย
อืม ถูกใจได้บ่
ผู้ใดมาต้องกินขอบผู้ใดมาต้องกิน ต้องกินแบบว่าต้องกินแบบว่าส่วนส่วนนี่ส่วนนี่ส่วนนี่
อืม
แต่น้องใหม่จะมากินขอบเพราะว่ามันอร่อยอร่อยกุ้งสะใจแห้งชีสเยิ่มเยิ้ม
อืม
แต่คำกินอยู่ร้านสดๆใหม่ๆนี่โอ้ชีสเยิ้ม ชีสเยิ้มมากๆเลย มากๆจน Amazing
อืม Amazing เลยบ่
Amazing แบบว่า บางทีล่ะพี่น้องมันแสบแห้ง
อืม อืม โดนๆเทื่อนก็พอกินอยู่แล้วครับผม <laughs> ก็โอเคอยู่ถ้ากิน ต่อๆกันหลายก็ บ่คือปานใด ขออนุญาตเด้อครับเด้อ โอ้ยกินกับข้าวสุดยอดอยู่นี่ อืม เมนูนี้กินกับข้าว
เพื่อสิได้กิน นี่น้องมันไม่เก็บเงินได้นี่ เพื่อที่ได้กินกับ อืม
อืม
โดนอยู่ เยี่ยมแห้งพี่น้องเยี่ยมมาก
เครือเทศอืม
มากจนโจสัน
อืมกลม
กุ้งนี่กระสดมาจากฝรั่งเศส
อืม ให้พี่น้องเอาเอาใกล้ๆซะ
จุ้ง
เอาใกล้ๆกันซะเอา
เฮ้ยเฮ้ยพี่น้องชิด
อู้ฉีดเอา
โอ้ จุกออกมา
จัดให้น้องวันใหม่เลยมื้อนี้เอาพอต้นก็สิ
อืม
เป็นอืดเหรอ ลาบต้มได้นะมาสดเนี่ย อืม <laughs> อืม โอ้เบิ่งแล้วมีความสุขแฮงเพิ่นได้กินแนวเพิ่นมัก <laughs> อืม
อืม
เบื่อตำบักหุ่งแล้วก็ลองเปลี่ยนเบิ่งเนาะ
อื ม
เบื่อยำเบื่อ อันน่ะ
อืม
ขอนำบ่เดี๋ยวบ่อันหนึ่ง
ได้
ขอขอเด้อ
จ้ะ จัดค่ะ
ใส่พอลองเบิ่ง
ข้าวโพดกินอยู่รับรองติดใจแห้งๆ
อืมพี่น้อง อืม กบ
กระแสกุ้งนี่มาเยอะเด้อพี่น้อง อืม
กุ้งทอดเกาหลีบ่
อืมโคตรเกาหล
กุ้งทอดซอสเกาหลีปะดิ
ี อื
เป็นกรอบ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 มันมันๆจิ้มกับนี่อันนี้หอม
ม
อันนี้รสชาติหอมมันกุ้ง
หอมละมุน
อืม แต่ว่าเมนูเนี่ยติดก็ คล้ายๆกับ เป็นผัดกะเพราบ้านเฮาเนี่ยเออคล้ายๆกับผัดกะเพรานี่ ใส่เครื่องกะเพราเลยล่ะนี่พี่น้องอ่ะ อืม กัดกินหมดบ่เรื่องนี้ อะไรอะ
Amazing อีกแล้ว เห็นบอมานี่ผู้ใดมานี่
อืม
กินน้องกับน้องวันใหม่นี่ สุดยอด Amazing แต่ต้องกินให้ทันเด้อเพราะว่าน้องวันใหม่เป็นสายกินอีหลีผู้ใดเป็นคนกินซ่านี่ถึกน้องวันใหม่กินเบิดได้นี่
อืม อืมอืมอืม
อืม
อืม อืมสายกินมาติ
อื ม
ออกเผ็ดร้อนๆนะ
เอาอีก
อืม
อ้าอ้าอุ้ยเกือบล้น
ขออีกจักตอนกินกับข้าวแล้วแซ่บเลยนี่ครับผมกินกับข้าวน้องวันใหม่ แต่หนูน่าสิกินบ่ได้หรอกเผ็ด
อืม
อืม
Amazing
อืม
อืม
อืม อืม
อืม อืม
ขอได้เลย กินเลยลูก
อืม
จิ้มนี่น้ำนี่แซ่บ น้ำจิ้ม
อื ม
มันกุ้ง อืม
อร่อย
อืม
อืม เอาอีก
อืม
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 อืม อืม โอ้จิเบิดล่ะ
อืม
น้องมันมาเป็นสายกินที่รับแห้ง ผู้ใดเป็นคนกินซ่านี่โอ้กินกับน้องมันใหม่นี่ปะทะกับน้องมันใหม่นี่น้องมันใหม่กินเบิดเออ
โอ้พริกกะหลาย พริกแห้ง
โอ้ย ขออนุญาตได้
กะเพราแล้วก็ใส่ ใส่เครื่องแกง มันเป็นเครื่องแกงแดงๆ
ขออนุญาตได้พี่น้อง น้อง
อืม
น้องไม่ จกไปแน่
จกยังลูก
จกอันนี้นี่มือหลุดเข้าไปนี่
อืม อืม
เออว้าย อืม เช็ดเช็ดเดิมเด้อพี่น้อง อืม อืม ละมุนไปกับใจ
อืม
อืม
เอาเยอะตอนก็น่าคือแซ่บอยู่ มันก็เลย อืม
อืม
เขาพี่น้องเขา
มันแซ่บอีหลี อืม
กินกับข้าวปัน อืมอืม น้องไม่เอาบ่
น้องไม่บอกเอา
อืม
น้องไม่ว่าพิซซ่าสิเบิร์ดโตพิซซ่าสิเบิร์ดแต่อันนี้สิว่าเบิร์ดถ้ากินกะเพรา
บ้านผัดกะเพราบ้านเฮา เผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดร้อนๆ หอมกะเพรา
นั่นดูพี่น้อง
อืม
อืม อุ้ย
อืม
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 โบโลนา อืม
อืม
อืม อืม
เอา พอหอมปากหอมคอเนาะ เอา บอกพ่อแม่พี่น้องเนี่ยให้กดไลค์กดแชร์
กด subscribe
อืม
สำหรับคลิปนี้น้องแม่ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้
อืม
ขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อครับกดแล้วกะสำหรับคลิปนี้กะขอสวัสดีพี่น้องเด้
ครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่รับชมและก็ติดตามช่องฮักเด้ออีสานบ้านเฮานะครับสวัสดีครับ
อ ใช่แล้ ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย